มีคนบางคนของพรรคบางพรรคนะคะออกมาปากดี บอกว่าพรรคเพื่อไทยนะคะไม่มีทางที่จะได้เหมือนเดิม นะหมายความว่าพรรคเพื่อไทยเลือกตั้งครั้งหน้านะคะรับรองว่าไม่ได้เหมือนเดิมแน่นอน ดิฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันค่ะว่าไอ้ที่ว่าไม่ได้เหมือนเดิมแน่นอนเนี่ยนะคะมึงเอาอะไรมาวัดคะ จริงๆแล้วพรรคมึงเองเนี่ยนะคะก็ได้ไม่ถึง100ได้ไม่ถึง50ด้วยซ้ำไปมั่นหน้าอะไรมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ ทั้งที่พรรคของตัวเองเนี่ยนะแจกไอ้นู่นแจกไอ้นี่แจกแม้กระทั่งที่ดินทำกินแจกกันมา 7-8 ปี ถ้าเกิดว่าเรื่องของการแจกนะคะมันมีผลจริงทำไมเขาไม่เลือกมึงคะ แล้วเพื่อไทยเป็น ฝ่ายค้านมาตั้ง8 ปี ประชาชนเอาอะไรมามั่นใจว่า8 ปีที่เราไม่ได้มาเนี่ยนะถ้าเขาเลือกเราเนี่ยนะเขาจะได้อะไรที่มันดีขึ้นหรือดีกว่า ในส่วนตัวของดิฉันวันนี้ขอประกาศอย่างนี้ค่ะวันนี้เป็นวันเสาร์เอาสบายๆสำหรับคนเห็นต่างเพื่อนเสื้อแดงหลายคนนะคะไม่ว่าคุณเนี่ยนะคะ ก่อนหน้านั้นเนี่ย นะคะคุณจะไปเลือกใครก็แล้วแต่ วันนี้ไม่ต้องเหนียมค่ะไม่ต้องอายที่จะหันมาบอกใครๆว่ากูจะไปเลือกเสื้อแดงแล้วกูจะกลับไปอยู่บ้านกู ความเห็นต่างทางการเมืองมันเป็นเรื่องปกติของระบอบประชาธิปไตยค่ะ ถ้าระบอบประชาธิปไตยไม่มีความเห็นต่างนะคะจูงไปทางไหนก็ไปกันนั่นเขาไม่เรียกว่าระบอบประชาธิปไตยค่ะนะนั่นเขาเรียกว่าพวกฝูงวัวฝูงควาย นะคะใครเอาเชือกมาร้อยจมูกจูงไปทางไหนก็ไปไอ้อย่างนั้นเนี่ยนะเรามีได้เห็นนะล่าสุดเนี่ยเราก็ได้เห็นกันแล้วนะคะที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไม่ใช่อนุสาวรีย์ ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นั่นแหละค่ะ วันนี้ความเห็นต่างเป็นเรื่องของประชาธิปไตยค่ะ และเรายอมรับตรงนี้กันมานานแล้วโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเรายอมรับกันมาตลอดดังนั้นในตอนปี 66 หลังจากที่เรามีโอกาสที่จะจัดตั้งรัฐบาล เราจึงไม่ได้กีดกันใครเลย ใครมีความสามารถก็สามารถที่จะเข้ามาช่วยเหลือประเทศชาติได้ ดิฉันบอกว่า วันที่เห็นพรรคเพื่อไทยตั้งรัฐบาล แล้วเห็นในการทำงานของพรรคร่วมซึ่งเมื่อก่อนนั้นเคยเป็นศัตรูกันด้วยซ้ำไปเนี่ย แต่เพื่อชาติเขาก็หันหน้าเข้ามานะร่วมมือกันช่วยเหลือประเทศชาตินี่คือสิ่งที่นักการเมืองควรจะเป็นค่ะ ไม่ใช่นักการเมืองที่เจ้าคิดเจ้าแค้นนะคะหรือนักการเมืองที่มองว่ามึงเป็นศัตรูกับกูกูเกลียดมึงกูจะไม่ร่วมกับมึงกูไม่อะไรคือตัวเองสูงส่ง ถ้ามาเกลือกกลั้วกับเพื่อไทยแล้วเนี่ยนะคะ กลัวว่าตัวเองจะแปดเปื้อน ดิฉันบอกว่ามันไม่มีอะไรแปดเปื้อนมากไปกว่ามือของมึงที่สั่งการลงไปแล้วทำให้ประชาชนบาดเจ็บล้มตาย99ศพละค่ะไอ้มาร์ค นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันยินดีต้อนรับทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนของเรากลับบ้าน แตะมือกันไว้แล้วรอไปแสดงพลังกันในวันที่มันมีการเลือกตั้ง นี่คือการต่อสู้ที่เราสามารถทำได้โดยไม่เสียเลือดเนื้อแล้วไม่มีใครมาชี้หน้าว่าเราได้เพราะผลของการเลือกตั้งนะคะมันเป็นการเลือกตั้งใหญ่ทั่วประเทศ ใครมีปัญญาที่จะเอาคนไปเลือกมึงมึงก็ทำค่ะนะคะของใครของมัน แฟนคลับใครแฟนคลับมันค่ะดิฉันไม่ได้เรียกร้องว่าทุกคนเนี่ยนะจะต้องมานั่งจะต้องมาเลือกเราทั้งหมดไม่ต้องค่ะ ชอบใครรักใครทำไปเลยค่ะดร.ทักษิณเคยพูดเอาไว้นะคะเมื่อตอนที่ เป็นพรรคไทยรักไทยนะคะ หลังจากที่ท่านได้เข้ามาดำรงตำแหน่งแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลพรรคไทยรักไทยท่านพูดว่า ภารกิจต่อไปไม่ใช่เอาชนะทางการเมืองแต่เอาชนะความยากจนให้หมดไป ผมมั่นใจผมขออาสาอีกครั้งนี่คือนะฮะการที่มีการเลือกตั้งในสมัยที่สองหลังจากที่สมัยแรกอยู่จนครบเทอม นอกจากจะอยู่จนครบเทอมแล้วแค่4 ปีสามารถทำนโยบายที่ได้ให้ไว้กับประชาชนเนี่ยนะได้หมดทุกนโยบาย และนำพาประเทศในตอนนั้นเนี่ยเจริญดิฉันบอกว่าเจริญแบบอยากจะเรียกว่าก้าวกระโดดด้วยซ้ำไป นะคะชาวบ้าน ที่ปลูกพืชผลทางการเกษตรแล้วขายไม่ได้ขายไม่ออกไม่เป็นไรค่ะ รัฐบาลก็จัดสถานที่ให้หรือแม้กระทั่งงานฝีมืองานโอท็อป1ตำบล1ผลิตภัณฑ์นะคะ ถ้าให้เขาอยู่กับเขาให้เขาอยู่ในพื้นที่ เขาอาจจะขายได้น้อยนะก็จัด ตอนนั้นดิฉันจำได้ว่าจัดที่เมืองทองธานี รัฐเนี่ยนะถึงขนาดที่เช่าตึก ตอนนั้นมันเป็นคอนโด เมืองทองธานีตอนนั้นนะขายไม่ออกเนื่องจากเกิดวิกฤตอะไรต่างๆคือสร้างขึ้นมาแล้วมันมี วิกฤตต้มยำกุ้งบ้างอะไรบ้างนะตอนนั้นไฟแนนซ์ล้มอะไรต่างๆก็ถูกทิ้งร้างไม่มีใครเอา กลายเป็นที่ที่หมาแมวไปขี้ไปเยี่ยวกันเต็มไปหมด แต่พอรัฐบาลของพรรคไทยรักไทยมานะเขาไปฟื้นจนกระทั่งตอนหลังๆเนี่ยคนเนี่ยก็ มีเงินขึ้นอะไรขึ้นเขาก็ไปซื้อจนกระทั่งเมืองทองเนี่ยนะไม่ร้างจนทุกวันนี้นะใช้เป็นสถานที่ในการจัดงานคอนเสิร์ตงานใหญ่ๆอะไรต่างๆมากมายใครบ้างที่ไม่รู้จักเมืองทองธานี นะฮะใครบ้างไม่รู้จักทันเดอร์โดมใครบ้างไม่รู้จักตรงนั้นตรงนี้นะซึ่งเขาใช้จัดงาน นั่นมันเกิดจากอะไรครับนั่นมันเกิดจากการพัฒนาของพรรคไทยคือดิฉันบอกว่าพูด3 วัน 3 คืนยังไม่จบเลยสำหรับผลงานของพรรคไทยรักไทยนำโดยท่านทักษิณชินวัตรอ่ะ อันนี้พูดเรื่องจริงค่ะมันยังมีอะไรอีกยิบย่อยอีกเยอะแยะมากมายที่มันจะต้องมาพูดกันแต่วันนี้เราเอาใหญ่ๆและนายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลที่เข้ามาเนี่ยนะเพื่อเอาชนะกับความยากจนเนี่ย โคตรโคตรอยากลองค่ะเพราะว่ากูจน คนไทยบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยนั้นมันจะมีคนรวยอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ และคนเหล่านี้ดิฉันบอกว่าเขาก็ไม่ได้มาอีนางขังขอบนะกับเพื่อนมนุษย์ร่วมชาติด้วยกันใครอยู่ได้ก็อยู่มือใครยาวสาวได้สาวเอาเล่นพรรคเล่นพวกอะไรนู่นนี่นั่น ระบบราชการนะคะก็คือพูดง่ายๆว่าลูกหลานชาวบ้านไม่มีทางที่จะเข้าไปได้ แต่พอมีรัฐบาลของไทยรักไทยมีการปฏิรูปนะในเรื่องของระบบราชการ นี่คือหนึ่งสาเหตุที่ทำให้พวกข้าราชการเนี่ยนะฮะ ไม่ชอบทักษิณและไม่ชอบพรรคไทยรักไทยตอนนั้น นะคะ แล้วมีอีกเรื่องนึงก็คือกระบวนทำสงครามกับยาเสพติดอันนี้ชัดเจนมาก ช่วงนั้นเนี่ยนะคะคนติดยาเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกว่ายาม้า มันจะเป็นเม็ดสีขาวนะคะดิฉันเคยเห็นมันแรงถึงขนาดที่ว่าจะต้องมาผ่าสี่ นะคะ1เม็ดเนี่ยนะคะจะเป็นสี่ผ่าให้ได้4ชิ้น แล้วก็เรียกว่าเป็นขา นะคะ มันระบาดกันถึงขนาดนี้ถึงขนาดที่ว่าบางคนเนี่ยนะคะบางโรงงานเนี่ยต้องการให้แรงงานของตัวเองเนี่ยทำงานได้อึดได้ทน ก็เอาไอ้ยาเนี่ยนะคะไอ้ยานรกเนี่ยนะคะไปใส่ในน้ำ แล้วก็ให้ลูกจ้างดื่ม ก็ฮึดทำงานกันนะคะ ดิฉันจำได้สมัยตอนที่ฉันเป็นเด็กๆเนี่ยนะยาพวกนี้มันมีมาตั้งแต่ดิฉันเป็นเด็กแล้วนะคะแต่ตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร หลังจากนั้นเนี่ยน่าจะเป็นคุณบรรหารนี่แหละนะคะบรรหารศิลปอาชาหรือสนอเนี่ยแหละค่ะ หรือใครสักคนถ้าดิฉันจำผิดนะคะก็ต้องขออภัยนะคะเพราะว่าเผอิญนึกขึ้นได้ก็คือเปลี่ยนชื่อยาม้าเนี่ยนะคะมาเป็นยาบ้า ทุกวันนี้ยาม้ากับยาบ้าคืออันเดียวกันแต่วิวัฒนาการของมันก็คือ นะคะคนเสพเข้าไปแล้วก็จะแบบไม่ได้เหมือนเดิมก็คือไม่ได้แบบว่าเป็นพวกคึกพวกอะไรอย่างเดียวก็คือกลายเป็น นะอย่างที่เราได้เห็นเป็นปีศาจเป็นอะไรไปเลย การทำสงครามกับยาเสพติดของรัฐบาลพรรคไทยรักไทยถูกพรรคการเมืองฝ่ายตรงกันข้าม ถึงกับจะยื่นเรื่องไปยังองค์กรต่างประเทศว่า รัฐบาลพรรคไทยรักไทยนั้นได้ทำการนะคะ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือมีการ ทำเขาเรียกอะไรนะคะ ทำการ ฆ่าหรืออะไรแบบประชาชนอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วที่ฉันถามว่าในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะคนของพรรคนี้ก็มีข่าว เอาบ้านไปให้พวกค้ายาเช่า แล้วก็ยังมีข่าวการขนของเถื่อนทางภาคใต้ และดิฉันบอกว่าคนไทยเนี่ยนะคะไม่ต้องพูดอะไรมากเขาก็เดาออกนะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยของหนีภาษีจะเป็นขนมจะเป็นอะไรต่ออะไรเนี่ยก็มาจากทางนั้นทั้งนั้นเลยนะคะมาจากทางปาดังมาจากมาเลเซียมาจากอะไรผ่านเข้ามาทางใต้แล้วก็มาขายพอมาถึง ยุครัฐบาลพรรคไทยรักไทยพวกนี้หายหมดค่ะขายไม่ได้ นะคะเพราะอีกอันหนึ่งก็คือดิฉันบอกว่าก่อนหน้าที่จะมีพรรคไทยรักไทยเนี่ยดิฉันเห็นคนนะคะที่เป็นคนร่อนเร่จรจัดนะคุ้ยขยะหาไอ้นู่นไอ้นี่กินหาไอ้นั่นนี่นี่ขายเห็นคนเร่ร่อนเห็นอะไร แล้วก็คนไทยเนี่ยนะไปขายแรงงานให้ต่างประเทศเนี่ยยังต่างประเทศเยอะมาก ผู้หญิงก็ไปฮ่องกงสิงคโปร์นะคะไป ไต้หวันไปอะไรพวกนี้เพื่อไปทำงานเป็นแม่บ้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยไปญี่ปุ่น นะคะส่วนผู้ชายเนี่ยก็ไปตะวันออกกลางไปขายแรงงานอย่างที่บอกว่า ไปเสียนามาเสียเมียนั่นแหละค่ะ พอหลังจากที่พรรคไทยรักไทยเข้ามาดิฉันจำได้มีเพื่อนคนหนึ่ง ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะไปทำงานที่ต่างประเทศเราไม่รู้หรอกค่ะว่าเขาไปทำอะไร แต่พอเขาไปทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยครอบครัวเขาอยู่ได้ครอบครัวเขาอยู่รอดเขาไปทำงานคนเดียวส่งเงินมาเลี้ยงครอบครัวแล้วก็ลูก2คนที่ทิ้งไว้ให้แม่เนี่ย แต่พอมีรัฐบาลพรรคไทยรักไทยปุ๊บเนี่ยนะมันมีทางทำมาหากิน คนพวกนี้นะคะครึ่งครึ่งเลยฮะกลับประเทศไทย มาทำมาหากินมา มีอาชีพต่างๆมากมายรองรับ ไม่มีคนพูดถึงเรื่องเหล่านี้นะคะมีแต่ชี้หน้าว่าทักษิณโกงมีแต่ชี้หน้าว่าทักษิณอย่างนู้นอย่างนี้ทั้งๆที่จริงๆแล้วคดีของทักษิณทั้งหมดที่เขาถูกตัดสินจำคุก8ปีเนี่ยคือไม่มีคดีไหนที่เป็นคดีโกงหรือทุจริตเลย นะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าไม่ว่าจะกี่ปีที่ทักษิณไม่ได้อยู่ในประเทศไทยพรรคการเมืองที่เขาก่อตั้งมาไม่ว่าจะโดนกระทำอะไรกี่ครั้งถ้าลงเลือกตั้งคนก็เลือกค่ะ นะคะและดิฉันบอกว่ามันไม่จำเป็นหรอกว่าจะต้องชนะเป็นที่หนึ่งทุกครั้งเนี่ย แต่ในขณะเดียวกัน1กับ3ไม่เคยที่จะไม่มีพรรคที่ทักษิณเป็นคนก่อตั้งมากับมือ นะคะการปราบปรามยาเสพติดทำไมถูกมองว่าไปฆ่าตัดตอน กระบวนการเหล่านี้ดิฉันบอกว่ามึงคิดไม่ออกเหรอคะว่ามันก็ต้องตัดตอนกันเองถูกไหมถ้ามันไม่ตัดตอนกันเองกระบวนการสืบสวนสอบสวนรวมทั้งยึดทรัพย์ทำให้คนที่ ถูกจับด้วยคดีอย่างนี้นะคะ อย่าไปคิดว่าตัวเองเนี่ยนะคะยอมไปติดคุกแล้วลูกแล้วก็ลูกหลานอยู่ที่บ้านหรือครอบครัวเนี่ยก็สุขสบายจากเงินที่ตัวเองค้ายาเปล่าค่ะ นะคะแม้แต่ภาพ7ไร่ นะที่อยู่ที่คลองเตยเนี่ยยังโดนเลย